คลิปนี้เรามาดูกล้อง vstarcam CS64 ตัวนี้นะครับ CS64 เป็นกล้อง Speeddome สามารถหันซ้ายหันขวาก้มเงยได้ หันซ้ายหันขวาได้องศา สามร้อยห้าสิบ องศานะครับ ก็คือหันไปหันกลับได้รอบทิศทาง ก้มเงยได้ เก้าสิบ องศา ดังนั้นคนที่ต้องการกล้องวงจรปิดดีๆตัวหนึ่งติดภายนอกบ้าน รับสัญญาณ Wi-Fi ได้ เดินสายแลนก็ได้ ใส่ memory เพิ่มได้อีกนะครับ memory รองรับตั้งแต่ สามสิบสอง ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก ดังนั้นเลือก vstarcam CS64 ผมบอลพัทธิลา ไอ ที confirm ว่าดีจริงนะครับ กล้องตัวนี้ เดี๋ยวพบกัน สนใจทักไลน์ของทางร้านมา สั่งซื้อได้ทันที ขอบคุณครับ